หมอหนุ่ยรมช.คมนาคมชวนชาวกาญจน์ต้อนรับนายก เชื่อกาญจน์จะพัฒนามากขึ้น วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุรพงษ์ปิยะโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ขอชวนชาวจังหวัดกาญจนบุรีรอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะที่มีกำหนดการลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานตามนโยบาย สี่ จังหวัดได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้โดยวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ท่านนายกจะเดินทางมาติดตามประเด็นปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากในพื้นที่เทศบาล รวมถึงแผนพัฒนาพื้นที่ชายแดนทั้งด้านความมั่นคงชายแดน ด่านศุลกากร แรงงานข้ามชาติ และที่สำคัญคือ แผนพัฒนาการท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรีอย่างสะพานไม้อุตมานุสรณ์ สะพานมอญ ผมเชื่อว่าจังหวัดกาญจนบุรีจะมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆมิติ เพื่อพี่น้องประชาชนทุกท่านสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีมีสสห้าคนหลังจากเลือกตั้งแล้วเสร็จพรรคเพื่อไทยได้ไปสี่ที่นั่งประกอบด้วยเขตหนึ่งนายอัครนันท์กันกิตินันท์หรือกอล์ฟเขตสองนายชูศักดิ์แม้นทิมเขตสี่นายศักดาวิเชียรศิลป์และเขตห้านายพนมโพแก้วส่วนเขตสามตกเป็นของพรรคภูมิใจไทยคือนายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์หรือสสกุ๊กโดยสสทั้งห้าเขตอยู่ฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดและนอกจากนี้นางสาวพลอยธนิกุลหรือน้องพลอยอดีตผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขตสามที่แพ้ต่อนายยศวัฒน์ไปอย่างเฉียดฉิวได้รับการแต่งตั้งจากครม.ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยเพิ่งเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเชื่อว่าจังหวัดกาญจนบุรีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้อย่างรวดเร็ว